SaleBike Rama2 ภูมิใจนำเสนอ เจ็ดร้อย ซีซี ตัวแรง CP2 ตัวจี๊ดตัวเล็กยกง่าย บิดกระแทกเป็นรอย อย่าเพิ่งเชื่อคำเหล่านี้นะครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ลองได้สัมผัสเองนะครับ จะเป็นยังไงนะครับกับการรีวิวเจ้าตัว MT ศูนย์เจ็ด ของเราวันนี้ เดี๋ยวไปติดตามชมในคลิปเต็มครับ ร้าน SaleBike Rama2 จำหน่ายรถบิ๊กไบค์มือสองสภาพสวยในราคาย่อมเยา มีบริการรับส่งรถถึงหน้าบ้านทุกที่ทั่วประเทศ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับทางร้านเราง่ายๆนะครับ เพียงแค่ inbox เข้ามาคุยกับทางเพจทางแชทร้านเรานะครับ ยินดีให้บริการยินดีรับสายและให้คำปรึกษาทุกท่านทุกสายครับผม กราบสวัสดีและสวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับมิตรรักแฟนรถที่เคารพรักทุกท่านครับผมเข้าสู่channel ของร้าน SaleBike Rama2 ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมยังคงอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวรถต่างๆ ภายในร้านนะครับ วันนี้ครับผมจะขออนุญาตพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านครับผมมาชมกับรถตัวเล็กยกง่าย บิดกระแทกเป็นรอยนะครับ อันนี้พูดถึงรถนะ มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าครับ อย่างที่บอกไว้นะครับว่าตัวนี้นะครับรถเห็นเล็กๆ แบบนี้ แต่มาพร้อมกับกำลังเครื่องยนต์ถึง เจ็ดร้อย ซีซี บอกได้เลยว่าบิดมียกทุกเกียร์กันแน่นอนนะครับ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ครับ อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้แล้วกับเจ้าคันนี้เลยครับ Yamaha MT ศูนย์เจ็ด ซึ่งเจ้าคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มสุดๆกันเลยทีเดียวครับ ตัวรถมาพร้อมกับของแต่งที่เรียกว่าจัดหนักจัดเต็ม มีมาให้ครบๆพร้อมหล่อและที่สำคัญนะครับ ตัวนี้สีนี้หายากมากๆนะครับกับสีเหลืองดำโรงงานนะครับ ได้ไปอย่างที่บอกไว้เลยว่าไม่มีผิดหวังกันแน่นอนครับ รายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงในส่วนของตัวชุดของแต่งต่างๆ ของตัวรถนะครับ มีอะไรมาให้บ้างและที่สำคัญที่สุดนะครับ ในส่วนของราคาจัดจำหน่ายและตารางการดาวน์ผ่อนของเจ้าคันนี้ เราเปิดกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันในคลิปเต็มนะครับ แต่ก่อนอื่นเช่นเคยครับ ผมฝากไว้นิดนึงครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว SaleBike Rama2 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนิดนึงนะครับผมและที่สำคัญครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับรถใหม่ๆ และทุกการอัปเดตโปรโมชั่นราคาเด็ดๆโดนๆนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านกด subscribe นะครับและกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามไว้ได้เลยนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมรีวิวตัวรถคันนี้เต็มๆพร้อมๆกันครับผม เช่นเคยนะครับผมก่อนที่เราจะไปชมรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama2 ของเรานะครับรถทุกคันที่ลงขายและเอามารีวิวให้ชมต้องขออนุญาตเรียนแจ้งในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนกันก่อนเลยครับผมราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด ของเราคันนี้นะครับเปิดจำหน่ายนะครับในราคาเพียงแค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ สี่สิบแปด เดือนครับงวดละ สามพันแปดร้อยแปดสิบสี่ บาทครับในส่วนของ หกสิบ เดือนนะครับงวดละ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาทครับผมค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์ตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับผมฟรีค่าดำเนินการครับออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทจบทุกขั้นตอนครับ โอเคนะครับผมก็ได้รับชมนะครับและรับฟังนะครับในส่วนของราคาตัวรถและตารางการดาวน์ผ่อนกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ไว้ใช้งานนะครับหรือสนใจรุ่นนี้นะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยติดต่อสอบถามรายละเอียดการออกรถกับทางร้านเราได้เลยนะครับยินดีรับสายและยินดีให้คำปรึกษาก่อนออกรถทุกท่านทุกสายเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มชมนะครับรีวิวตัวรถคันนี้ของเรากันแบบจัดหนักจัดเต็มกันเลยดีกว่าครับผมในส่วนของอันดับแรกเช่นเคยนะครับขออนุญาตพาทุกท่านครับมาชมที่เลขไมล์ตัวรถกันก่อนเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ ในส่วนของเลขไมล์ตัวรถเจ้าคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นเก้าพัน กิโลครับตัวนี้นะครับเครื่องยนต์จบนะครับผมระบบไฟตัวรถติดครบรอบคันที่สำคัญนะครับในส่วนของตัวชุดของเหลวต่างๆนะครับทางร้านเราเปลี่ยนถ่ายและ service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้กันเลยทีเดียวครับนอกจากนี้นะครับมาดูในส่วนของสีสันของตัวรถกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ของเราคันนี้นะครับตัวรถจดทะเบียนในส่วนของตัวปี สองพันสิบเจ็ด ครับสีเหลืองดำเดิมโรงงานนะครับสวยใสไร้ตำหนินะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าเอาไปคันนี้ขี่หล่อๆขี่เท่ๆกันได้เลยนะครับ
SaleBike Rama2
นอกจากในส่วนของสีสันนะครับที่ให้มาสวยงามเดิมโรงงานแล้วเจ้าคันนี้นะครับยังเพิ่มลวดลายของตัวรถเข้าไปครับโดยใส่เข้าไปนะครับในส่วนของวัสดุงาน เอ บี เอส ที่เป็นลายคาร์บอนของแต่งตรงรุ่นให้มาเรียกว่าสามชิ้นเต็มๆเลยมีอะไรมาบ้างเริ่มไล่ดูกันเลยดีกว่าครับชิ้นแรกนะครับผมจะอยู่ในส่วนตัวชุดบังโคลนด้านหน้าครับตัวนี้นะครับชุดฟูลเต็มระบบนะครับให้มานะครับลายคาร์บอนหล่อๆตัดเข้ากับชุด fairing สีดำของตัวรถได้แบบลงตัวอีกสองชิ้นนะครับผมจะอยู่ในส่วนของตัวถังนะครับจะมีในส่วนของตัวชุดครอบฝาถังนะครับผมและชุดกลางถังตัวนี้นะครับให้มาหล่อๆตรงรุ่นอีกเช่นกันนะครับสังเกตดูนิดนึงนะครับลายคาร์บอนตัวนี้ลายสวยนะครับตัดเข้ากับสีเหลืองหล่อๆดุๆกันเลยทีเดียวนะครับนอกจากในส่วนของตัวชิ้นงาน fairing ที่เป็นลายคาร์บอนแล้วเจ้าคันนี้ยังให้ของแต่งมาอีกหลากหลายรายการจัดหนักจัดเต็มนะครับมาดูในส่วนตัวชุดด้านหน้ากันบ้างดีกว่าครับ ในส่วนตัวด้านหน้าครับผมเจ้าคันนี้ครับมาพร้อมกับชุดชิวหน้าแต่งสี smoke ตรงรุ่นสำหรับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นะครับมาพร้อมกับขายึดตัวนี้แข็งแรงใช้งานได้ค่อนข้างดีนอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนตัวชิ้นปิดใต้คางไฟหน้าตัวนี้ให้มาครับตัวนี้เป็นงานมีเนียมนะครับหล่อๆนะครับเสริมความดุดันและความโฉบเฉี่ยวให้กับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ได้โดดเด่นมีสไตล์เลยทีเดียวนะครับ
SaleBike Rama2
เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวชุดยางกันบ้างดีกว่าครับสำหรับเจ้าตัว Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ของเราคันนี้นะครับในส่วนตัวชุดยางหน้าและยางหลังที่ให้มาตัวนี้เป็นยางใหม่ๆของ Metzeler ครับหน้าหลังนะครับดอกยางเต็มๆหน้ายางไม่แข็งเรียกว่าเอาไปใช้งานได้ยาวๆนะครับในส่วนตัวชุดจานดิสเจ้าคันนี้นะครับด้านหน้าให้มาเป็นดิสคู่ครับด้านหลังจะเป็นดิสเดี่ยวนะครับจานดิสสวยนะครับผม เอ บี เอส ตัวนี้ใช้งานได้ปกติครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมมาไล่ต่อนะครับผมในส่วนตัวชุดของแต่งของตัวรถกันต่อดีกว่าอย่างที่บอกไว้นะครับว่าเจ้าคันนี้จัดหนักจัดเต็มไล่ไปบอกได้เลยว่าคลิปนี้ยาวยืดเยื้อกันแน่นอนครับมาต่อกันเลยครับผมในส่วนตัวชุดแฮนด์เจ้าคันนี้มาแบบ full option เต็มระบบนะครับตัวแฮนด์ตัวนี้เปลี่ยนมาเป็นแฮนด์แต่งนะครับของ อาร์ แซด เอ็ม นะครับสีเงินแข็งแรงนะครับที่สำคัญนะครับมาพร้อมกับตุ๊กตาแฮนด์แต่งครับผมและตัวยกไมค์ขึ้นมาตัวนี้นะครับให้ตัวรถนะครับผมดูโฉบเฉี่ยวที่สำคัญด้านล่างตัวนี้นะครับใส่เข้ามานะครับในส่วนของตัวกันสะบัดและขายึดกันสะบัดตรงรุ่นนะครับตัวนี้กันสะบัดไม่รั่วไม่ซึมสามารถปรับตั้งใช้งานได้ดีเลยทีเดียวไล่มาดูในส่วนตัวชุดกระจกบ้างครับในส่วนตัวกระจกนะครับเจ้าคันนี้มาพร้อมกับกระจกแต่งปลายแฮนด์ทรง อาร์ แซด เอ็ม สีฟ้านะครับตัวนี้เลนส์กระจกเป็นสีฟ้าตัดแสงครับมองเห็นชัดเจนไม่สั่นไม่หลอกตานะครับ ในส่วนของตัวชุดแฮนด์นะครับยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับไล่มาดูในส่วนของตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ของตัวรถกันนิดนึงครับในส่วนตัวชุดก้านเบรกและก้านคลัตช์ของเจ้าคันนี้ให้มาเป็นของแต่งนะครับงาน ซี เอ็น ซี ครับตัวนี้สามารถปรับได้ถึงหกระดับใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะครับด้านซ้ายและด้านขวาตัวนี้นะครับผมกำนิ่มๆไม่เจ็บมือตรงรุ่นสำหรับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด โดยเฉพาะเลยนะครับ
SaleBike Rama สอง
ถัดจากในส่วนของตัวชุดแฮนด์แต่งนะครับผมเดี๋ยวเราไล่มาดูในส่วนของตัวอกล่างกันบ้างดีกว่าครับซึ่งตัวนี้บอกได้เลยว่าเรียกเป็นไฮไลท์ของตัวรถราคาเบิกใหม่ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงครับหมื่น up กันแน่นอนถ้าตัวนี้นะครับไม่เชื่อลองไปเช็คราคาดูกันได้เลยครับอกล่างแต่งตัวนี้นะครับผมเป็นงาน เอ วี เอส ครับผมลายคาร์บอนตรงรุ่นสำหรับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นะครับผมนอกจากจะเป็นในส่วนตัวชุดอกล่างเสริมความหล่อแล้วเจ้าตัวนี้นะครับผมยังกันรอยตัวชุดฝาเครื่องได้ดีเลยทีเดียวให้มาเต็มๆ full option เต็มระบบนะครับผมนอกจากนี้ไล่ขึ้นมาดูในส่วนตัวชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับเริ่มต้นชิ้นแรกนะครับในส่วนตัวชุดกันล้มด้านข้างซ้ายขวาก่อนเลยตัวนี้นะครับให้มาเป็นชุดกันล้มแต่งตรงรุ่นยึดกับโครงนะครับตัวนี้ให้มาเป็นของ Racing Power ครับขนาดใหญ่แข็งแรง save ตัวรถได้ดีนะครับ ไล่มาอีกนิดนึงครับในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety จะเป็นในส่วนของตัวชุดการ์ดหม้อน้ำครับเจ้าตัวนี้มาพร้อมกับการ์ดหม้อน้ำแต่งงานมีเนียมนะครับของ เอ็ม เอ ดี ครับตรงรุ่นสำหรับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด อีกเช่นกันนะครับเรียกว่าตัวนี้การ์ดหม้อน้ำขนาดใหญ่นะครับ Full Option เต็มๆหล่อๆดุๆเลย
SaleBike Rama2
ถัดจากในส่วนของตัวชุดอุปกรณ์ safety ของตัวรถครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวชุดตูดท้ายด้านหลังกันบ้างดีกว่าครับในส่วนของตัวชุดท้ายด้านหลังคันนี้ให้มาหล่อๆจัดเต็มไม่แพ้กับชุดด้านหน้าเลยครับเริ่มต้นนะครับผมในส่วนของตัวชุดท้ายสั้นแต่งก่อนเลยตัวนี้ให้มาตรงรุ่นนะครับสำหรับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด โดยเฉพาะตัวรถดูโฉบเฉี่ยวดูมีมิติมากขึ้นนะครับผมนอกจากในส่วนของตัวชุดท้ายสั้นแต่งแล้วมาดูในส่วนตัวชุดไฟท้ายกันบ้างดีกว่าครับเจ้าคันนี้นะครับผมมาพร้อมกับไฟท้ายแต่ง แอล อี ดี ตรงรุ่นสำหรับ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ครับตัวนี้นะครับให้มาหล่อๆติดครบๆที่สำคัญนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวมองเห็นสว่างชัดเจนโฉบเฉี่ยวดุดันกันเลยทีเดียวนะครับไล่มาอีกนิดนึงครับผมในส่วนของตัวท่อนะครับตัวท่อเจ้าคันนี้ก็ให้มาไม่ธรรมดาอีกเช่นกันนะครับตัวท่อให้มาเป็นปลายท่อแต่งของ Rear Wing Slip On นะครับเป็น Slip On Stainless แบบคอวนนะครับเสียงคันนี้ดุดันครับบิดมันเร้าใจไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะครับผมก็ไล่ดูรายละเอียดตัวรถกันไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับพาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับไปชมกับคลิปการสตาร์ทรถนะครับการ test ระบบไฟและที่สำคัญนะครับผมไปฟังเสียงตัวท่อกันว่าเจ้าตัวท่อเรียววินคอวนแบบนี้เสียงมันจะเพราะดุดันเร้าใจกันขนาดไหนนะครับผม
ครับผมตอนนี้ก็อยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับกับคลิปการสตาร์ทรถการ test ระบบไฟและเสียงท่อนะครับของเจ้าตัว เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ของเราคันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับอันดับแรกไปเปิดกุญแจสตาร์ทรถกันครับ ขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับ โอเคครับขออนุญาตกดสตาร์ทนะครับ ตัวนี้จบๆนะครับสตาร์ททีเดียวติดในส่วนของตัวระบบไฟครับตัวนี้ติดครบครับแต่ดังไฟสูงนะครับผมในส่วนของตัวไฟผ่าหมากครับ ครบครบนะครับไปวนดูรอบคันกันบ้างดีกว่า ด้านหน้านะครับระบบไฟครบนะครับผมตอนนี้เปิดไฟสูงไว้แสงจะเยอะนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วย ยางเต็มเต็มนะครับ รอบเดินเบานิ่งๆนะครับคันนี้ท่อให้มาฟูๆเลยเสียงท่อนะครับบอกได้เลยว่าลั่นเร้าใจมากๆมาฟังเสียงท่อกันเลยดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนิดนึงนะครับ ลั่นลั่นเลาๆครับตัวคอท่อนะครับเดินมาแบบคอวนนะครับ หล่อๆเต็มๆเครื่องยนต์นะครับ เงียบๆนะครับผม ยางหน้าหลังดอกเต็ม ระบบไฟนะครับครบๆครับ โซ่สเตอร์นะครับเหลือๆใช้ได้กันยาวๆครับคันนี้ เอาไปนะครับคันนี้ใช้งานกันอย่างเดียวได้เลย นะครับผม เดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวรอบหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงครับ ขออนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับให้ดูรอบการทำงานนิดนึงรอบจะขึ้นอยู่ด้านล่างนะครับผม ปกตินะครับผม เอ บี เอส อันนี้ไหลออกตัวไปดับทำงานปกติสมบูรณ์นะครับ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ระบบไฟครับ
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Yamaha เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด ของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับของแต่งต่างๆรวมถึงตารางการดาวน์ผ่อนของตัวรถเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับสามารถกดดูเพิ่มเติมที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเช่นเคยครับฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านติดตามกันไว้ด้วยว่าคลิปหน้านะครับผมจะพาทุกท่านมาชมกับรถรุ่นอะไรนะครับผมและยังมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆอะไรมานำเสนอกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ